กุ้งไม่สดไม่หรอยเลย พอกุ้งไม่สดปุ๊บ มีกลิ่น มีกลิ่นไม่ว่าเลย หัวมันชอบหลุด หัวมันหลุดง่าย กุ้งพอไม่สด แล้วมันกุ้งเนี่ยที่ดีกว่าหัวเชื้ออีก คือมันของมัน น้ำลงเชี่ยวมาก น้ำเชี่ยวคักๆ ลงโหดมากน้ำ แอบได้หน้าหัวตอ ถ้าออกจากตอนิดเดียวนี่คือจบเลย น้ำแรงเกิน
ตะกั่วแค่ 10 กรัมนี่เพื่อนๆ พอผมเน้นมาตกกุ้ง
น้ำแรงมาก ดูดิ ลงเชี่ยวคักๆ บอกอย่าตั้งไว้ดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา เอา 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 เพื่อนๆ ว่ากุ้งหรือปลา ฮะ เพื่อนๆ ดุกเล เห็นไหม มันกินเหมือนไหมครับกุ้ง เหมือนกันเป๊ะ บ่นอยู่เมื่อกี้ว่าฝั่งโน้น ถ้าตกฝั่งโน้น อาจจะได้ดุกเลบ้าง <laughs> นี่ มาเลยแต้มหนึ่ง เนี่ยพอลงเบ็ดนี่เพื่อน เที่ยวแรกอยู่เลย โน่น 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 ดุกเลหรือว่ากุ้ง โอ้ สองคันพร้อมกัน คันโน้นด้วย เอ้า พาไปวินกันมั่วไปหมด กุ้งมาแล้วพี่น้อง กุ้งไข่ <laughs> มันพาไปวินคันโน้นแสดงว่า โอ้ จะใช้ขาตั้งกล้องพอดี เออ หลุด ถุงก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวผมใช้ขาตั้งกล้องก่อนเพื่อนๆ นี่ ไข่ ไม่รู้ปลาอะไรเพื่อนๆมีหลังแล้ว ลุงเยียกเมื่อกี้ ดุกเลสวยสวย ผมตกกุ้งนะ <laughs> ผู้หญิง ออดอยู่ตั้งนานแล้วผมคิดว่าหัวบุ้งเหยงใหญ่ครับ ขยงสวยๆเลย
ลังเรา
ยาวตัวนี้ยาวเพื่อนๆ3ตัวเลยตัวนี้จะต้องตัว นี่ นอนอยู่2ตัวแล้วกุ้งตัวตาม
เบ็ดทั้งหมด5คัน มีคันนี้อยู่คันเดียวที่ดุกเล่กินดีว่าเพื่อนเพราะอะไรอีก4คันผมทงไว้ที่ต่อคันนี้เพื่อนๆสังเกตได้ไหมผมตีไปข้างนอก แล้วคันนี้ที่ดุกเล่กินดีว่าเพื่อนเลยเพราะอะไร แลกคลิปให้จบแล้วเพื่อนๆจะรู้คำตอบครับมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากดูคลิปให้สนุกนะครับ
ยิงแล้ว ช่วงตัวแต่ตัวนี้เอียด
เกี่ยวเหยื่อเสร็จผมก็ตีออกไปข้างนอกเหมือนเดิมครับคันนี้คันมานรอชมครับ
จะมาเยอะเรา
ท่านะ
ครับโย่มาอย่าง เดี๋ยวนี้เหมือนแต่ว่ามันกินพูดเลยโอ้
เติบเรื่องตัวนี้ เกณฑ์ได้เรื่องตัวนี้
แต่ดูมันอยู่ได้
แต้มที่สี่
เราได้อยู่
แต้มที่สี่แต้มที่สี่ผลของการตกกุ้งแต่ได้ดุกเล
เบ็ดตั้ง5คันแต่ใส่ดุกเล่กินคันนี้มากว่าเพื่อนเพราะอะไรหนึ่งผมตีออกไปข้างนอกตีไปตรงลู่ตรงลังมันที่มันอยู่เลยครับเพื่อนๆจำไว้นะครับดุกเล่หรือมีลังกินตรงไหนตัวแรกเพื่อนๆพยายามตอกย้ำอยู่ตรงนั้นเลยครับย้ำอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เพราะอะไร ปลาดุกทะเลนะครับไซโลขึ้นมันจะอยู่เป็นโคไซแหลก 3-4 ขีด 5 ขีดมันจะอยู่เป็นฝูงเลยครับถึงกุ้งที่ผมจ่ายตอกก็คือกุ้งหน้าหรือกุ้งทั่วไปเลยครับตาเบ็ดผมจ่ายเบอร์ 0.3 พอผมเน้นมาตอกกุ้งถึงกุ้งผมจะเกี่ยวแบบปอกเปลือกลอยมาไล่นะครับที่สำคัญต้องให้มีมันกุ้ง กุ้งมาเจอได้กุ้งดุกเล่เจอได้ดุกเล่แน่นอนครับวิธีเกี่ยวก็เหมือนแหลกตอนคลิปที่ผมเกี่ยวให้ดูเลยครับ
ตาหน่ะโอนอันไหนเอ้ยที่ก็ว่าอะไรเองก็บนอยู่คนไม่ตอกเลย เออก็เก็บตอกอะไรกันนานเนี่ยก็เด็กก็เก็บน้ำไว้นั่นก็คือโอนนั่น อ๋อ น้ำจืดน้ำนี่น้ำน้ำน้ำเอ็ดกัน
อยากกันจับลุ้นแบบว่า
ติดไหม
มีร่างหลาไม่ดิ
ไอ้ยา
ผมไม่ตั้นป้าพนที่เดียว
รวมดูช่องไอ้เยี่ยงมึง
แล้วมามันป้าพนที่ไงวะวิ่งมุ่นไปกล้างเลยไป
เสียดายเพื่อนๆเนอะวัดไม่ทันมันว่างเสียก่อน
รถมาเลยช่วยเลย
ถ้าเป็นปลาดุกเล่หน้าติดแต่ผมว่าน่าจะเป็นปลาพงครับปลาพงไซไม่ใหญ่มาครับมันจะชอบกินกุ้งตาย
ก็ว่าไอ้ตัวเดียวไอ้ดู
มันปลาที่เดียว
หน้าดินน้ำค่อนๆ
ก็วิ่งไปกุกกันเลยก็เดิน
แบตก็ 0.3 เลยไม่ติด
มันถูก
แบตมันแหลก
เติบตัวเดียวเดียวตัวนั้นกับปลา
กูยันไอ้นี่ถูก
กันเยอะปะนั่น
หลอกมือตามปันลอยเลย
นี่ว่าอะไรก็ตาปลาตัวตื้อมันเกิดเอาไม่ตันอย่างที่แต่อยู่ไกลๆ
เติบเลยเนี่ย
เอาละครับ ฮะ ว่าเขาว่าเขาละครับ ไปที่ดูไปกูต้องเป็นที่นี่เลยเดี๋ยวไป ไม่ตายเดี๋ยว
เพื่อนๆสังเกตดูปลายคันที่ชี้ลูกศรอยู่นะครับดุกเล่กินเหมือนกุ้งเลยครับเวลามันพา
ไม่เนี่ยในการนะไม่ละนี่ทีเดียว ไอ้ตัวไม่น้อยน้อยจังนะ
กินว่ากุ้งเดียว
ไอ้นู่นไหนนู่นนั่นว่าตัวนู่นนั่นว่าเดี๋ยว
เราว่ากุ้งกินเหมือนทีหลังกุ้ง
อย่าป่าตุ้งเลยสิรัก
นี่เพื่อน เอาความจำเต็ม นี่เพื่อน แต้มที่5แล้วนะดุกเลต้นไซส์ประมาณครึ่งโล นี่แต้มที่5
นี่ตัวพี่อะไร
มือเราความจำเลยเต็ม
มึงอย่าบ่นมั่วกันเลย มึงบ่นมั่วกันได้เอ็น
มาบุญโตเดียนั่นดิน
นี่เพื่อนความจำเต็มเมื่อกี้แล้ว
ความเต่าแก่นะ มึงอยู่กับพี่นะ
ลบคลิปอยู่หัวโบ้งใหญ่กินอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ถ่ายคลิปไม่ได้ความจำมันเต็มก็เลยลบคลิปอยู่เนี่ยเพื่อนยักให้ตัวใหญ่หัวโบ้งใหญ่มาก
นี่นี่มึงเอานี่เราเดี๋ยวไปมึงเอาเกี่ยวไปต่อเดี๋ยวมึงต่อได้อ่ะ
แขน
โอ้ได้ด้วยจังอยู่ว่าวัน นี่ไงแล้วอย่างนี้เอาเราเนี่ยเกี่ยวไปเราเดี๋ยวเราได้เรา
นี่เพื่อนๆผลประกอบการเย็นนี้มาตกกุ้งนะครับตอนนี้จะกลับแล้ว ค่ำแล้วนี่ มาดูกันครับ
ดูแล้วนี่แต่นี่มาบันนี้เอาแต่กำมาไม่ปลื้มเมียไม่หลบ
นี่ ดุกเล 1 2 3 4 5 ดุกเล 5นะแล้วดูหัวบุ้งดิใหญ่มาก
เราพี่อะไรอ่ะ พ่อเมียมาเรียกผม อะไรอย่างผม
เท่าข้อมือเลยอ่ะ2ตัว
ตั้งแต่นั่งเองได้หรอเราก็รู้สึกได้ไง
แล้ว เนี่ยขยง2ตัว
มึงว่าไหม
เท่ากับว่าดุกเล5หัวม่วง3ขยง2นี่ ที่ตั้งใจมาตกตัวเดียว
ตัวเรือ